สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาเนาะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรงบน้อยนะคะ ทุกคน เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ช่องของแอดนะคะ จะมีหลากหลายแนวทางหลากหลายสูตรเลยนะคะ ชอบอาจารย์ท่านไหนจัดอาจารย์ท่านนั้นนะคะ โปรดใช้จักรยานนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ ช่องนี้นี่โอ้ยบันเทิงขนาดค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานเฮงปังไหมนะคะ ให้ 9 มา 6 นะคะ ปัญหาโลกแตกจริงๆนะคะ 6 กับ 9 นะคะ น่าเสียดายเจาะไม่ได้เจาะไม่โดนเลยเนาะ 361 นะคะ 361 แอดให้ 9 มันมา 6 นะคะ 9 กับ 6 ปัญหาโลกแตกค่ะ ถ้าให้ 9 นี่แอดกลับหัว 6 ทันทีเลยนะคะ เพราะว่ากลัวค่ะ โอ้ย ผู้ใดคิดเลข 6 กับ 9 ค่ะ ขอเบิ่งเนี่ย ขอเบิ่งหน้าผู้คิดเลข 6 กับ 9 เนี่ย อ้าว ใครที่ไม่ได้นะคะ ก็สู้กันต่อไปนะคะ แอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่องของแอดนะคะ ถ้าวันไหนมีหวยลาวพัฒนานะคะ ก็อยากจะมีไลฟ์สดนะคะ ทุกคน ไลฟ์สดส่วนมากจะเป็นบ่ายโมงนะคะ จะพยายามนะคะ จะพยายาม <laughs> จะพยายามนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ หมานกันไหมนะคะ 9 ก็หลุดไปนะคะ ให้ 9 มา 6 ตีลังกาปั๊บหลุด โอ้ย 99 จะไปออกงวดไหนเนาะนะคะ ลาวพัฒนาก็กินยากซะเหลือเกินนะคะ นับวี่นับวันยิ่ง โอ้ย ไม่ได้ถูกง่ายๆเด้อค่ะ ไปเบาๆนะคะ ทุกคนเว้ย เมื่อไหร่จะได้กันเต็มๆตรงๆสักงวดเนาะ เมื่อไหร่เราจะได้จะโดนกันสักงวดนะคะ ทุกคน สู้กันต่อไปค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีสูตรงบน้อยแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นสูตรใหม่เลยนะคะ น่าเสียดายนะคะ มันให้เม็ดเดียว 096 นะคะ หวยดันออก 61 เนาะ หวยดันออก 61 ค่ะทุกคน เม็ดเดียวค่ะ อันนี้ความเสี่ยง 100% เต็มเลยนะคะ ท่านที่อยากวัดใจนะคะ วัดดวงวัดใจก็ลองดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรปรับใหม่ค่ะ เป็นสูตรปรับใหม่เข้ามา 2 งวดนะคะ ไปได้แค่ 2 งวดค่ะ งวดนี้ดันมาหลุดนะคะ ก็รอดูค่ะ รอดูวันศุกร์นี้จะเป็นยังไงนะคะ วันจันทร์ผ่านนะคะ วันพุธไม่ผ่านค่ะ วันศุกร์ผ่าน วันจันทร์ผ่านนะคะ วันพุธหลุดเนาะ ให้ 9 มา 6 ปัญหาโลกแตกมากค่ะ 9 กับ 6 นะคะ ผู้ใดคิดเลข 96 อยู่ แต่ละมื้อแต่ละเดค่ะ กว่าจะถูกนะคะ มันบ่ง่ายเด้อค่ะ ยิ่งเม็ดเดียวงบน้อยนี่อันตรายนะคะ ทุกคน อันตราย แต่ก็อยากถูกเหลือเกินเนาะเราเนาะ เอาผลหวยออกอีหยังเหรอเฮ้ย แอดลืมเขียน <laughs> ลืมเขียนผลหวยนะคะทุกคน เอามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ 361 361 43 เนาะ เอ้ย มันให้ 9 เม็ดเดียวนะคะ สองคู่นะคะ งบน้อยนี่คือวัดดวงวัดใจนะคะ ใครที่อยากวัดดวงวัดใจนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเผื่อฟลุกเลยนะคะงวดนี้ให้ไปที่นี่นะคะ 9690 นะคะ 096 นะคะ โอ้ยถ้ามันให้ 961 นี่ FC ตัดเนี่ยมีโอกาสถูกเลยนะคะทุกคนงวดก่อนนี่ก็ไม่เข้านะคะ 056 เนาะสูตรนี้นะคะ วัดดวงวัดใจค่ะเผื่อฟลุกนะคะ เน้นและย้ำเด้อค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเผื่อฟลุกนะคะโปรดใช้จักรยานนะคะ 3-4 คันนะคะ ในการรับชมรับฟังของช่องแอดนะคะ ช่องนี้นะคะ108,000 สูตรเลยนะคะ ชอบสูตรไหนจัดสูตรนั้นค่ะ ชอบอาจารย์ท่านไหน จัดอาจารย์ท่านนั้นนะคะ มีสูตรเก่าสูตรใหม่นะคะ บางทีแอดเก็บไว้หมดนะคะ ทุกคนเก็บไว้หมดท่านที่ติดตามอยู่เนิ่นนานนะคะเขาก็ติดตามและสูตรไหนเคยพาเขาปังนะคะแอดก็ไม่ทิ้งนะคะ ส่วนมากนะคะจะอยู่ในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ มีทีเด็ดเลยนะคะ ทีเด็ดเยอะค่ะชุดสรุปเพราะว่าแอดไม่ค่อยเอาออกมานะคะ เพราะว่าเหนื่อยทำคลิปทุกคนทำคลิปไม่ทันนะคะจะลงคลิปไหนบ้างนะคะ บางทีเราลงคลิปนี้นะคะ แต่ว่างวดต่อไปมันก็ไม่เข้าเนาะจักสิคลิปใดเนี่ยค่ะ มันแย่งกันลงนะคะแต่ถ้ามันแอบแล้วมันเข้าดีนะคะ มันเอาอยู่มันไอ้นี่ดีมันปังดีนะคะแอดก็เอาแอบไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้ FC ไปค้นหาเอาค่ะ เอามาดูนะคะ งวดวันที่ 24 นะคะ วันศุกร์ที่ 24 ไว้แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนแล้วเด้อวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 นะคะ ปีนี้ถือว่าโหดอยู่นะคะ กินยากกินเย็นเหลือเกินนะคะ ยังไม่เราโดนเต็มๆกันหรือยังคะ <laughs> โดนห่วยหมายถึงว่าได้นะคะ ไม่ใช่โดนกินได้เฮ้ยหมายถึงได้กันเต็มๆนะคะ โอ้ยงวดนี้ขอเถอะเนาะ4นะคะ ให้ไปที่ 4 เม็ดเดียวนะคะ งบน้อยนะคะ วัดดวงวัดใจให้ไปที่ 4043 ตายแล้ว 43 เพิ่งมานะคะ ชนอาจารย์ปัญญาเลยนะคะ 03 เนี่ยค่ะ ทุกคน 03 นี่ชนอาจารย์ปัญญา 0 กับ 3 นี่ไม่แน่จะอาจจะมาตัวนึงเห็นไหมอันนี้มันยังมา 6 เนาะอันนี้ก็มา 6 นะคะ อันนี้มา 4 นะคะ อันนี้ก็ 6 ก็มา 0 ก็มาแทนที่มันจะให้เรา 6 นะคะ มันให้ 9 ค่ะ สูตรมันให้ 9 นะคะ 3 ตัวนี้ละค่ะน่าลุ้นนะคะ3ตัวนี้ถือว่าน่าลุ้นเลยค่ะทุกคน ถือว่าน่าลุ้นเลยค่ะ เอ๊แอดจะเอาไปจับใส่สูตรไหนดีเฮ้ยเอาไปจับใส่2 3 4บ่ค่ะห่วยคืออยู่เด้อค่ะอ้าวเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูค่ะ ชอบจัดขัดผ่านทุกคน 403 ค่ะ งวดนี้ 403 นะคะ หรือเราจะเอาไปทำเป็นตัวประกบดีคะทุกคน แอดรู้สึกว่าอีสูตรใหม่นี่เด่นมันเข้าทุกงวดเลยนะคะ ถ้าเอาเด่น 3 ตัวเนาะ เอาไปจับกับตัวประกบทุกท่านนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ทุกคนเห็นไหม ถ้าเอา 426 นะคะ 426 ไปประกบกับ 789 อย่างเงี้ยบอก ไม่แน่เด้ อันนี้ก็เอาไปประกบกับ 89 เนาะ ก็จะได้ 29 อ่ะ สมมุตินะคะ สมมุติหวยออกแล้วแม่นขนาดค่ะ อันนี้ก็ 056 นะคะ เราก็ไปประกบกับ 89 อีกนะคะ แต่ถ้างวดนี้นะคะ เราเอา 096 ไปประกบกับ 89 ก็หลุดนะคะ หลุดค่ะทุกคน ลองหาตัวมาประกบดูนะคะ สูตรใหม่นี้น่าลุ้นน่าสนใจอยู่นะคะ แต่งวดนี้มันให้ไปที่ 4 นะคะ งบน้อยวัดดวงวัดใจ 40 43 3 ตัวเม็ดเดียวนะคะ เผื่อฟลุกนะคะ อ้าว ไม่แน่นะคะ อาจจะมีโชควาสนาร่วมกัน 403 ค่ะ งวดนี้ 03 ชนอาจารย์ปัญญาเลยนะคะ ทั้งตัวเด่นแล้วก็ 03 นี่ โอ้ย 03 บ่ออกดุนเลยค่ะ แอดก็เหนื่อยตามแล้วเหรอคะ 03 เอาโยนเข้าทิ้งเข้าป่าแล้วเหรอคะ <laughs> บ่ออกจักเถื่อเฮ้ย เอามาดูนะคะ เม็ดเดียวให้ตัวไหน เม็ดเดียวเอามาจาก 25 คู่นะคะ เพราะถ้างวดก่อนแอดเอาเม็ดเดียวจาก 25 คู่ไม่แน่เด้ เผลอๆ FC กลับหัวอาจจะได้ 61 นะคะ เพราะว่า 61 มันเข้านะคะ ทุกคน 61 มันเข้าเนาะ เฮ้ย เสียดายนะคะ ดันไปทำ 20 แอดดันไปเอาอีกสูตรหนึ่งนะคะ ไม่เอา 25 คู่เนาะ นี่แหละค่ะ มันตัดสินใจผิดพลาด 4 นะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 4 นะคะ 45 46 47 48 49 นะคะ 45 46 47 48 แล้วก็ 49 ค่ะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ นี่คือเม็ดเดียวให้นะคะ สูตรใหม่นี้สู้ต่อนะคะ 4 นะคะ อันนี้คือสูตรงบน้อยนะ สูตรงบน้อยนี่ให้ 40 43 นะคะ มันไม่จุใจค่ะ สองคู่นะคะ ขนาดเจาะห้าคู่มันยังไม่เข้าค่ะ ขอแค่ 4 มาเท่านั้นค่ะ จบแล้วนะคะ วันศุกร์ 4 อะไรก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าตามสูตรให้ 45 46 47 48 49 อันตรายเหลือเกินนะคะ โอ้ย แอดบ่ทันอยากเฉลย <laughs> รอดูในชุดสรุปได้เลยนะคะ ชุดสรุปเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้โชคดีนะคะทุกคน โอ้ย เข้าเต็มๆ ให้ FC แน่เนาะ จักงวดเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ